สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้มีพระเอกใหม่ พระเอกใหม่ในนามลำซิ่งมาสมัครใหม่นะครับ พี่น้องเป็นผู้ใดมาเบิ่งกันนะครับ อันนี้คือพระเอกลำซิ่งใหม่แม่นบ่ครับ
ว่าสิว่าสอนลำซิ่งให้พ่ออีกเดียวให้พื้นฐานเรา
อ๋อ
พื้นฐานเราดีๆนะครับ
เอาเอาจักก่อนลำนะครับ
ไหวคู่ไหวคู่
เห็นน้องมันใส่เสียอะไร เห็นน้องมันใส่เสียอะไร งามปวดความไหลอยากได้
ฟังก่อน ก่อนไหว้ครูเพิ่น
แฟน ลูกเขาไปเมืองบันไดแคน ลูกเขาไปเมืองบันไดแคนแม่แก้มเป็นมันละขอคำเบิงเนี่ย คำเบิงเนี่ยละขอคำเบิงเนี่ย ใส่ข้อซื้อมาจากบาท ขอให้บาทไปบายเบิงเนี่ย
บอกเรื่องสิไว้
บายใจบายแขนบายคอ
บอกเรื่องสิไว้
บายใจบายแขนบายคออย่าเสียหน้างอละขอคำเบิงเนี่ย ว่าลำเนี่ย
อืม
เอาเอาวันนี้ก็ได้ดิ
บ่
เอาดิ
บ่
เอาเอาก่อนที่ลำมันแล้วก็ต้องก่อนที่ลำมันแล้วก็ต้องที่ศาสนาพุทธหรือมีสูตรของใจเด้อของเข้าใจของแฟนๆมือนี้พาเอกเพียวค่อยเพียวว่าลำในคืนที่ก็มีความ เอาได้เพียเอาเดียวแต่งเพลงเปิดตัวให้
อ่า
เออ
บัดดีบัดดีแฟนๆพี่น้องคนแดงมารับฟังลำซิ่ง วันนี้พ่อเอกเบลอัจฉริยะ วันนี้พ่อเอกเบลอัจฉริยะมาร่วมมาลำให้พ่อแม่พี่น้องฟังให้คืนนี้คืนนี้เสียงบดีอาจที่บ้องขอบ่หน้าตาคนปล่อยบ่ดีปันใด ก็ลำสิ่งไม่ไม่มาดมาดว่าที่มาเหลี่ยมท้องปฏิภาคคืนนี้ เห็นน้องเสียอะไร เห็นน้อง
โอ้ยงอมาใส่เสียเลย
เอา เขาบอกความจ่วงมันหากัน
มาก่อน มาก่อนได้นี่
อันก็ละหมายถึงว่าก่อนเนี้ยนี่ก่อนเปิดตัว
บันทึกเสียงไว้เด้อครับ อ่า เดี๋ยวจำกลอนลำที่แต่งบ่หั้นบ่ได้เด้อครับ
บ่บ่บ่ เชียง เชียง
หมายถึงต้องมีก่อนล่ำเปิดตัว
เออ
เออ แล้ว แล้วก่อนของอาจารย์ครับ ก่อนเปิดตัวของอาจารย์เด้อครับ
ฮะ ก่อนเปิดตัว
ของ ของอาจารย์ครับ
โอ้ได้ได้ครับ
ก่อนเปิดตัวของอาจารย์ครับ
เปิดบ่เปิดก็ออกได้
หายเหม็นหรือยังคะ
เปิดบ่เปิดก็ออกได้
ดมเอาแล้วก็กินเข้าไป
เงี้ยวประตูบ่ใส่
เหมือนอีบีมเนี่ยอีบีมกินเข้าไปแล้วเนี่ย
นกกุญแจ
บ่ ก่อนลำซิ่งแหมครับ ก่อนลำซิ่งเออนี่เกริ่น
อ่ะเอาจริง
เกริ่นบอกก่อนบ่ครับหรืออิหยัง
มาค่ะ เดี๋ยวจะพูดเรื่องโปรถ่ายโปสเตอร์วันที่หกนะคะ
โอ้เพิ่นไปประตูด้วยครับ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเดี๋ยวเรา
อิหยังเกาะอิหยังเกาะ
เดี๋ยวจังจังไปพบกันในคลิปต่อไปครับ
จะคุยกันก่อน
<laughs> เว้าให้แหน่ทันได้ครบสามนาที
โอ้โอ้
เป็นน้องมาใส่เสียอะไร
มาคบกันหรือยัง
บัวน้อง เอาละนี่จังหวะสาธุสาธุสาธุเด้อ
เอออ่า
แล้ววันนี้จะมาคุณให้คุณคุณพุทธรัตนตยังธรรมรัตนตยังสังฆรัตนตยัง
เออ
แล้ววันนี้จะมาคุณให้คุณคุณแก้วสามประการ คุณอาจารย์พ่อบรรเทามาปกเก่าปกหัว
เออ
ทางเนื้อคุณชั่วคุณเย็นทางคุณเย็นคุณป่าในวาระดิถี ข้าขอน้อมอัญชลีคุณพระศรีอริยเมตไตร แล้วฮานี่อย่าสิไปใส่มาใส่ให้มาปกมาบังให้มากำ
มา
มาเลียมมา
มาเหลี่ยม
มา
เตเดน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 
ค่ะ เสร็จหรือยังคะ
<laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม
จะไปนั่งทำอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ลม
<laughs> ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับในคลิปนี้นะครับผม
หันหลังใส่ใช่ไหมคะ ก็คือหันหลังใส่คนพูดใช่ไหม